สวัสดีค่ะ ก็อยู่ในช่องแพรวาประภาพิแสสุสันติ Channel นะคะ ก็วันนี้แพรวานะ เป็นวันที่พิเศษนะคะ แต่แพรวาดันเป็นหวัดวาก็เลย ขอมาถ่ายคลิปก่อนเนาะ อันนี้คือน้องชาเขียวนะ น้องชาเขียว say hi hello ก่อนเร็ว say hi bye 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 มันเป็นนกแก้วของวานะ นี่ หนู ลง ดื้อมันดื้อมันดื้อมันอาย นี่เป็นเนี่ย น่ารักเปล่า sun conure เลยนะ ชอบเขียวชอบให้เกาหัว โอ้ยขึ้นหัวแล้วขึ้นหัวแล้ว เขียวหนูอยากขึ้นหัวลูก โอ้ ชาเขียวพี่วางไงลูก จำพี่วางไม่ได้เหรอ โอ้อาจืด ชาเขียวครับพี่วางไง โอ้ย อย่า นี่นะการเอาน้องลงอย่างนี้ อุ้ยน้องกองหัวแน่นมากเฮ้ย วายวาย ชาเขียวหยุด โอ้ ชาเขียวอุ้ยเป็นไงเป็นไง จับได้แล้วนะคะทุกคน นี่นะน้องชาเขียวของเรา อย่างนึง มันทำหอมเอ้ยอย่าเพิ่งดิโอ้โอ้โอ้กัดนิ้วกัดนิ้วกัดนิ้วทำไมนี่ นี่นี่นี่ มันตะกี้น้องบิน ตกปุ๊บ นี่แพรวาใช้สายยิงโย่นะคะป้องกันใยชาเขียวนะมันชอบดื้อกับวามาก แต่มันน่ารักนะทุกคนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะว่าน้องชาเขียวนั้นน่ารักอ่ะเปล่า จับปากได้นะขอร้อง ก็ช่องแพรวาเนี่ยก็ต้องเป็นช่องแพรวาเกี่ยวกับนกเนาะ ด้วยอันนี้อายุไม่ถึงหนึ่งปีนะคะประมาณเดือนกว่าๆเนาะ หลายเดือนแล้ว มันก็เลยเพิ่งหัดได้นะฮะ ชาเขียวอย่ากัดลูก ที่มันกัดมันป้องกันตัว นะฮะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะฮะกับน้องชาเขียว ชาเขียวบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคราวหน้าว่าจะลงคลิปอะไร ช่วยมาดูหน่อยนะคะ น้องชาเขียวเป็นแรงบันดาลใจให้พี่แพรวานะ ตอนนี้ดื้อแล้วเนี่ยตอนนี้ดื้อแล้ว มันป่วนมากทุกคนก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องชาเขียวกับพี่แพรวาประภาพิเศษสุสันติด้วยนะคะและบอกไว้เลยนะว่าพี่แพรวาอยู่มสามแล้วมสามทับสี่เลขที่สี่นะคะทุกคนเป็นเพื่อนของเพชรหรือเด็กหญิงสุวิชยาสนิทชัยนะคะ อยู่มสามทับสี่เหมือนกันแต่เลขที่สองเพชรสองแพรวาสี่ก็เท่ากับสองสี่สองบวกสองเป็นสี่สี่บวกสี่เป็นแปดและสองสี่แปดรวมกัน สี่สองแปดสองหนึ่งโอเคนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายเสียหายเร็ว